เสี่ยวถังไปกินข้าวได้แล้ว
สรุปว่ายังไง มีแนวโน้มเป็นก้อนเนื้อร้าย แนะนำให้ย้ายโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด
เฉียวกวางผิงคงกำลังรีบไป
ไม่เป็นไรหรอก หยุดถอนใจเถอะ
ฉันเนี่ยทำงานสาย PR กับเจ้านายมาตั้งหลายปี คิดว่าตัวเองเจอมาแล้วทุกอย่าง แต่ว่าครั้งเนี้ยฉันดันพลาดโง่ๆจนเขาหนีไปได้ แถมใครคนนั้นดันเป็นพ่อของลูกค้าคนสำคัญซะด้วย นายว่าเจ้านายใช้อภัยเหรอ
เจ้านายเขาไม่โทษคุณหรอก
มันจะน่ากลัวกว่านั้นอีก คอยดูเถอะ พอฉันกลับไปนะต้องโดนด่าแน่
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ตามหาพวกเขาให้เจอ ผมว่ามันก็ชดเชยกันได้
แค่พูดนะมันง่าย คิดว่าจะหาคนหนีได้จริงๆเหรอ
อย่าคิดมากสิ เราต้องหาเจอแน่ๆ ผ่อนคลายไว้ ไม่ต้องเครียดหรอก
พวกคุณต้องการอะไรกันแน่
ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่จริงพวกเราไม่ใช่นักข่าวแล้วค่ะ แต่เป็นที่ปรึกษาด้าน PR ให้หัวเซิ่งกรุ๊ป เฉียวอินหลงหรือว่าคุณเฉียว ขอให้เรามาที่นี่ค่ะ
ผมดูออกว่าพวกคุณไม่ใช่นักข่าวหรอก
คุณช่วยประธานเฉียวกับหลินฟางฉงหลบหนีใช่ไหม จริงอยู่ ที่คุณอาจจะเป็นหมอที่ดีมีความรับผิดชอบ แต่กับเรื่องนี้ที่คุณทำไปเนี่ย มันไม่น่าใช่การกระทำของเพื่อนที่ดีหรอกครับ ถ้าประธานเฉียวกำลังป่วยหนักจริงๆ ตอนนี้เขาจะต้องการอะไรมากที่สุดล่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวครับ อย่างที่คุณรู้น่ะแหละเขาไม่ค่อยลงรอยกับลูกชายเท่าไหร่ แต่ยังไงก็เป็นพ่อลูกกัน เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ผมคิดว่าในฐานะเพื่อนที่ดี สิ่งที่ควรทำในตอนนี้เนี่ยคือควรจะช่วยเขากับลูกชายคืนดีกัน มากกว่าจะทำให้พวกเขายิ่งบาดหมางนะ
พวกคุณไม่รู้อะไรหรอก
พวกเราถึงได้ถามไงล่ะคะ ช่วยบอกความจริงให้พวกเรารู้ด้วยเถอะค่ะ
ไม่ว่าจะเพื่อรับผิดชอบในฐานะหมอของเขา หรือว่าในฐานะเพื่อนที่ดี ยังไงคุณก็ควรจะบอกความจริงให้พวกเราได้รู้นะครับ สุดท้าย มันจะเป็นผลดีต่อประธานเฉียวเอง
เฉียวกวางผิงกำลังป่วยหนัก ผมได้เตรียมส่งตัวเขา ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลอื่นในสัปดาห์หน้า ซึ่งเรื่องนี้หลินฟางชงยังไม่รู้
เจ้านายเราไปสำนักกิจการสถานีรถไฟสถานีขนส่งมาแล้วแต่ก็หาไม่เจอ
เอาเถอะฉันเข้าใจ เธอกับอันตงกลับเซี่ยงไฮ้ซะฉันกับคุณเจียงจะจัดการที่เหลือเอง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่ต้องถามเนี่ยแค่นี้แหละ
เราจะไปไหนกันต่อครับ
กลับเซี่ยงไฮ้
ฮะ จบแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเขาตามหาจนแทบบ้าแต่ตอนนี้ไม่แล้ว เหมือนโดนแกงเลย